สวัสดีครับ พบกับรายการสาระน่ารู้โดยครูสมชาย ร่วมสร้างสรรค์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกระทรวงศึกษาธิการครับ ตอนการบูสต์วัคซีนเข็ม 3 เป็นอย่างไรให้คนหูหนวกปลอดภัยหายห่วง ทำไมคุณต้องได้รับวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 3 เพิ่มเข้าสู่ร่างกายนั้น มาดูสถานการณ์จำลองกันเลยครับ สามีที่รักคะ เราฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 2 แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้ว ฉีดเรียบร้อยแล้วครับ สามีรู้หรือยังโควิดสายพันธุ์ใหม่ต้องเพิ่มบูสต์วัคซีนเข็ม 3 ฉีดเข็ม 3 เถอะค่ะ ไม่ ฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็ม 2 พอแล้ว อ้าว วัคซีนเข็ม 2 ป้องกันไวรัสโควิดไม่พอนะคะ สามีลองคิดดูนะคะ ผมตัดสินใจแล้วไปเพิ่มบูสต์วัคซีนเข็ม 3 กันนะครับ ไปไหนคะ ไปเที่ยวทะเลจังหวัดภูเก็ตครับ โชคดีนะคะ ขอบคุณครับ ดูสถานการณ์จำลองแล้วใช่ไหมครับ วัคซีนจึงเปรียบเสมือนให้เราติดโควิดและสร้างภูมิต้านทาน วัคซีนทำให้เกิดภูมิคุ้มกัน เหมือนกับเคยเป็นโรคมาแล้ว ชีวิตก็จะได้กลับสู่ภาวะปกติ เด็กจะได้ไปโรงเรียน อยากไปไหนก็จะได้ไป ทุกคนก็ต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ อย่าลืมกดติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด-19 และ Facebook ชื่อจูมสมชายครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ